อ้าว มาดูนะคะว่าลูกค้าส่งอะไรมาเนาะ กล่องเบลเลอร์เบอร์เทอร์นี่นะ ลูกค้าบอกว่าจะส่งมา มาดูกันนะว่าลูกค้าส่งอันใดมา กล่องเบลเลอร์เบอร์เทอร์เนาะ กล่องใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ว่าลูกค้าส่งอันใดมา โอ้โห ลูกค้าส่งมาแบบนี้เลยเหรอ
ไปไหน
นี่ลูกค้าส่งมาแบบนี้เลยอะ
ไปไหนไปตู้เย็นก่อนนะ
นี่ลูกค้าส่งมาแบบนี้เลยอะ เนี่ยอะไรก็ไม่รู้
ถอดอะไรออกสักอย่างเลย
อะไรก็ไม่รู้จ้ะ
พัดลมไอ้น้ำหมดเลย
นี่
พัดลมรุ่นเก่าโอ้โหขึ้นสนิมเต็มเลยนี่หมุนไม่ได้เลยเนี่ย
อ่า ดูมันหมุนไม่ได้เลยนะ ลูกค้าบอกว่า ลูกปืนไม่เสีย ไม่เสียอ้อไม่เสียยังไงเนี่ยมันหมุนไม่ได้เลยนะคะ
เออเออเออ เออ
อ่าเดี๋ยวช่างใหญ่จะถอดให้ดูนะคะ
ทำไม
ว่ามันคืออันใด มันจะเป็นยังไง อันนี้คือถ่ายวิดีโอไว้ให้ลูกค้าดู
ทำไมหมุนไม่ได้เลย
อ่ะ ช่างใหญ่
เห็นว่าไอ้พวงแบนมาดิ
อ่ะ มาดูกันนะจ๊ะ ว่า เป็นแบบไหน ลูกค้าบอกลูกปืนไม่เสีย แต่มันแน่นเป๊ะเลยนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็หักถ่ายเขาดูด้วย
อันนี้ดูนะคะ มันเป็นแบบนี้นะคะ
อืม บุ้มบุ้มมาเลย
อ่า ลูกค้ามันบุบมาอย่างนี้นะ เพราะว่า ห่อมาแบบนั้นเนาะ ไม่ยัดกล่องให้แน่นก็ไม่รู้นะ ลูกค้าส่งมาแบบนี้ก็เลยถ่ายไว้ให้ดูนะคะ แบบนี้
จับเพาดู
นี่มันหมุนไม่ไปเลยนะ แน่นตึกเลยนะนี่
<laughs>
อ่า มาตอกโทรศัพท์กันได้ยังไงเนาะ
เอาไปถ่ายใกล้ก็ได้เรียกเลย้
โอ
ถ่ายไกลก็ได้มุมสูงสูงก็ได้
ตอกโทรศัพท์กันดังปากเลย
อืม
จะได้เครื่องใหม่นะโทรศัพท์
ซื้อไอโฟนให้
โอ้ไม่เอาหรอก iPhone ใช้ไม่เป็น
อืม เกิดมามีคนใช้เป็นมั่ง
เฮ้อ ใช้แบบนี้แหละดีละ ติดน็อตอะไรอีกอะ น็อตตัวเดียวเหรอ แกะก็ไม่ออกเขานี่ ทำไงแล้วเขาแกะแบบไหนล่ะ
ก็แกะแบบนี้แหละ มันเป็นอะไรมันติดมาหมดเลยทั้งเพลาทั้งแกนนี่เขาทิ้งไว้นานหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าถามแล้วว่าลูกปืนดีไหม เขาบอกว่าดี อ่าดี
<laughs>
แน่นตึก อ่า เดี๋ยวถอดออกมาดูกัน
ดี
อ่า จะได้รู้ว่ามันดีแบบไหนเนาะ
ก็หมุนดูอย่างไม่รู้ ขากระได
เขาบอกว่าตอนมาใหม่ๆน่ะ ที่ลูกค้าเอามาให้น่ะ เขาหมุนได้ ตอนนี้เขาประกอบเข้าไป เขาบอกว่าเขาหมุนไม่ได้ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ แล้วถอดแบบไหน อ่ะ ช่างใหญ่งงแล้ว
ถอดได้อยู่เดี๋ยวก็ถอดอย่างนี้แหละเดี๋ยวเย็นๆ
ถอดแบบไหน เนี่ยมันมีรอยอยู่เนี่ย ก็เอาตอกลงไป
ก็นี่ไงก็
พอเอาตอกลงไปแบบนั้นเออ
ก็รู้แล้วเดี๋ยวก็สิ หาวิธีอยู่ จริงๆไม่ได้ตอกยากขนาดนี้นะ
แกะออกได้แล้วนะคะ แกะออกได้แล้ว เนี่ยครับเป็นแบบนี้ นะลูกค้าบอกลูกปืนใช้ได้ มันหมุนไม่ไปเลยนะนี่ มันหมุนไม่ไปเลยนะ ลูกค้าบอกลูกปืนใช้ได้ มันใช้ได้ตรงไหนนะคะนี่ นี่ ลูกปืนมันไม่หมุนไปไหนเลย หมุนไม่ได้สักอย่าง ลูกค้าบอกนี่ต้องถ่ายไว้ เดี๋ยวลูกค้าจะว่า ลูกปืนผมใช้ได้อยู่ มันไม่ใช่นะคะ ลูกค้า มันหมุนไม่ได้เลยนะเนี่ย หมุนไม่ได้เลยเนี่ย มันติดตึกเลยนะจ๊ะ มันติดตึกเลย มันแน่นตึกเลยนะพัดลม ลูกค้าส่งมาแบบนี้นะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันทุกคน ว่าลูกปืนมันจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ อ่า ช่างใหญ่ก็ตอกแบบนี้เลยนะคะ ตอกแบบโหดๆเลยค่ะ อ่า ตอกมันแบบโหดๆ พัดลม พัดลม เอา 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 ตอกแบบโหดๆเลย นั่น จะหักไหมตอกแบบทางนี้ขึ้นไป เอาแกนตอก เอาเฟืองทรายมันไม่หักเหรอ
อืมไม่ได้ตอกแบบหัก
เออเอา คือถอดยากแท้ล่ะพัดลมยังเนาะ
อ่าเดี๋ยวก็ถอดได้ลูกปืนมัน
ออกแล้วนะ บอ ดู ดูนะคะทุกคน เป็นเช่นชะนี้ เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ลูกลูกค้าก็บอกว่าลูกปืนมันใช้ได้อยู่ ก็คงจะได้จริงๆแล้วมั้งคะนี่
กระดาษอันนี้มาเช็ดเอา
ลูกปืน ลูกปืน นี่ค่ะ ก็ถอดสำเร็จแล้วค่ะ ถอดออกสำเร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน
ไม่
เดี๋ยวตอนมาดูตอนพันเสร็จนะจ๊ะ เดี๋ยวทดลองให้ดูจ้ะทุกคน